มาเยี่ยมน้องมิ้นครับ วันนี้ก็เอาผลไม้จากแม่ๆนะครับ มาให้กับน้องมิ้นด้วยนะครับ ผม มาไปดูน้องมิ้นกันครับ ผม น่านะครับ ทางอาจารย์ก็ เอากล้วยจากแม่ๆทุกท่านที่มอบให้กับน้องมิ้น จะเอาไปให้น้องมิ้นได้ทานแล้วนะครับ วันนี้ นี่ดูน้องมิ้นเล่นดินนะครับ นูครับนูนะครับ ทางอาจารย์นะครับ ท่านก็ใจดีมากเลยนะครับ ดูนะครับ มาอยู่กับอาจารย์ก็น่ารักดีนะครับ น้องเชื่อฟังอาจารย์นะครับ ผมนี่
มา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 นี่เร็ว เร็ว นี่คือบ่กิน
อืมคือบ่กิน คือบ่กินฮะ
คือบ่กินวะ ฮะมา
บ่ท่านอยากบ่
ลงถุงเลยดิ
อืมกินแล้วติวันเสาร์ อืม ไปแล้วนะครับ
นอนดีอยู่